ผมคำนวณนะ คำนวณศูนย์แปดนะศูนย์แปด ศูนย์เก้าและศูนย์สองนะ แอดให้ศูนย์แปดนะศูนย์เก้าแอดไม่ได้ให้นะ นี่คือสองตัวล่างนะ สูตรนี้เข้าตรงๆเลยนะศูนย์แปดนะศูนย์เก้า ศูนย์สองแอดให้ตรงๆนะแต่แอดให้ศูนย์แปดนะ อย่าง อ่าสองตัวบนนะสองตัวบนแอดก็ให้ตรงๆเหมือนกันนะก็อย่างมี อ่า อ่าหกสามสามศูนย์นะสามศูนย์สามห้าสามหกนะสามหกแอดไม่ได้ให้นะ แอดให้สามห้านะ นะ ดูสินะ นะแอดให้ตรงๆเลยมันออกศูนย์นะศูนย์แอดบอกแล้วเด่นศูนย์รองศูนย์นะแล้วก็ออกศูนย์สาม หก นะศูนย์หกสามศูนย์สามหกได้เลยนะศูนย์สามหกศูนย์สามห้าได้ เป๊ะเลยนะงวดนี้ แอดมั่นใจนะและให้ตรงๆแต่แอดวงให้ไม่ตรงเท่านั้นนะ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย มาแล้วครับมาแล้วสูตรคำนวณหวยนะครับเปิดแฟ้มคำนวณหวยนะครับนะ ก่อนที่เราจะไป ผลสรุปตัวเลขนั้นเรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับเรามาเปิด แฟ้ม คำนวณหวยกันครับ งวดของวันที่หนึ่งนะงวดของวันที่หนึ่งกุมภาหกสิบเจ็ดนะครับนะ เลขที่ออกนะเลขที่ออกคือ หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกสามนะหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสาม ข้างล่างออก ศูนย์เก้านะครับข้างล่างออกศูนย์เก้านะ ข้างบนออก ศูนย์ นะ หกสามนะครับนะ จากคำนวณนะครับแอดให้ตรงๆนะแอดให้ตรงๆนะ นะครับแอดให้ตรงๆเลยนะเรามาดู อ่า สองตัวล่างก่อนนะสองตัวล่างนะครับ นะ ที่แอดให้นะ แอดให้ ห้า ห้าแปดนะห้าแปด ห้าเก้านะ แล้วก็ ห้าสองนะแอดวงให้ห้าเก้า นะแอดวงให้ห้าเก้าตัวนี้นะ ตัวนี้แอดวงให้ห้าเก้านะครับ แต่ตัวนี้ มาอีกคือ อ่าเก้าแปดนะเก้าแปดตัวนี้นะ แล้วก็เก้าเก้าตัวนี้ แล้วก็เก้าสองตัวนี้นะแอดคือให้เก้าสองนะให้เก้าสองตัวนี้ นะครับนะ ต่อไปนะ ต่อไป ศูนย์แปดนะแอดให้ศูนย์แปดนะ แล้วก็ศูนย์เก้านะศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์สองนะ แอด วงให้ศูนย์แปดนะวงให้ศูนย์แปด นะ แอดคำนวณแล้วนะคือ มันออกศูนย์แปดนะศูนย์เก้า เก้าศูนย์มันก็ออกนะ ศูนย์เก้ามันก็เคยออกนะครับ แต่แอดไม่ได้เอาศูนย์เก้านะ นะต้องขอโทษเพื่อนๆนะ ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ คือมันตรงอยู่แล้วอะแต่แอดวงวงให้คือศูนย์แปดตัวนี้นะ ศูนย์แปด มันออกศูนย์เก้านะครับออกศูนย์เก้า นะ ศูนย์เก้า แอดให้ตรงๆเลยนะแอดให้ตรงๆเลยแต่แอดวงศูนย์แปดให้นะครับนะ ตอนนี้ เรามาดูสองตัวล่างเอ้ยสามตัวล่างนะ เอ่อสองสองตัวบนแอดมาให้สองตัวบนนะ แอดมาให้สองตัวบน สองตัวบนก็จะมีนะ วิ่งศูนย์นะวิ่งศูนย์ นะวิ่งศูนย์และรองศูนย์นะ มันมาออกศูนย์หกสามนะศูนย์ล่างศูนย์บนเลยนะ นะแอดให้แม่นแม่นมากๆนะ แอดว่าแอดให้แม่นมากๆนะครับ ต่อไป นะต่อไปก็จะเป็น ศูนย์ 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 ห้านะศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับนะ อืม เดี๋ยวแอดตั้งกล้องให้ดีก่อน นะ แอดตั้งกล้องก่อน นะครับ นะ อ่ะ โอเคนะ ตอนนี้ แอดแอดวงให้คือ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะ แอดวงให้ศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ด คือ แอดก็จะให้ศูนย์เจ็ดตัวนี้นะ นะ ศูนย์เจ็ดตัวนี้ นะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นอ่าสามศูนย์นะสามศูนย์ สามห้าและสามหกนะแอดให้ให้ วงให้นะวงให้สามห้า สามหกนะแอดไม่ได้วงให้นะครับแอดไม่ได้วงให้สามหกนะ นะ คือดูสถิติแล้วนะมันออกสามห้านะสามห้า สามหกก็เคยออกนะ ออกหกสามอ่ะหกสามเคยออกนะ เนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมครับหกสามมันเคยออกนะฮะแต่แอด วงให้คือสามห้านะ สามห้านะครับ แอดวงให้สามห้า นะ สามหกแอดไม่ได้วงนะแอดไม่ได้วงให้ก็เลยไม่ได้เอามาลงนะ นะ มันออกสามหกนะศูนย์สามหกนะครับนะศูนย์สามหก คิดดูถ้าเราเอาศูนย์นะ เอาศูนย์เป็นหลักเลยคือแอดบอกแล้วว่า เด่นเด่นศูนย์นะเด่นศูนย์รองศูนย์ นะ ก็จะมีศูนย์นะศูนย์สามห้าได้นะศูนย์สามหกได้เลยนะแต่ตอนนี้แอด เอามาให้ คือแอดเต็งศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์เจ็ด แอดก็จะคำนวณจากสถิตินะครับแอดก็จะได้แปด ก็เอามาใส่ แปดศูนย์เจ็ดนะแปดศูนย์เจ็ด นะครับ ตอนนี้มันออกหกศูนย์สาม นะครับนะหกศูนย์สาม นะ นะครับ มันมันมันได้นะ มันได้อ่ะ นะศูนย์แอดบอกแล้วว่า เต็งศูนย์รองศูนย์นะครับ ศูนย์สามหกศูนย์สามห้านะศูนย์สามหกศูนย์สามห้าตูมไปแล้วนะครับตูมไปแล้วนะ นะครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยนะฮะเพื่อนๆนะ แอดคำนวณให้ถูกต้องเป๊ะแล้วนะครับสามหกนะสามหก หกสามมันออกหกสามนะครับนะแอดให้สามห้านะแอดวงให้สามห้าสามหกไม่ได้วงนะ นะ เนี่ย นะ ก็คำนวณออกมาแล้วได้สามสิบห้านะ สามสิบห้า มันออกหกสามนะ ถ้าเกิดเป็นสามหก มันก็จะได้ทันทีเลยนะสามหกหกสาม นะครับนะ ตอนนี้ แอด อ่า สองตัวล่างนะ แอดไม่เอานะห้าเป็นอ่าเป็นตัวนี้นะ นะตัวนี้ นะ เด่นเก้านะ เด่นเก้ารองแปด นะ รองแปดแปดทุกหลุมนะทุกหลุมเลยที่อั้นนะ และไม่มีแปดเลย นะครับไม่มีแปดเลย นะ แอดให้เต็งเก้านะแอดให้เต็งเก้าแอดบอกไว้แล้วนะครับแล้วก็รองแปด นะ แต่ตัวเนี้ย มันมาออกศูนย์เก้านะครับออกศูนย์เก้า เสียดายมากๆเลยนะครับนะ คือเสียดายยังไง นะ เสียดายคือที่ว่า แอดให้นะให้ตรงๆแล้วเนี่ยศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง นะ นะ สอง สามตัวนะสามตัวแต่แอดไปวงให้สื่อศูนย์แปดนะศูนย์แปด ศูนย์เก้าแอดไม่ได้วงให้นะ นะ เสียดายมากๆเลยนะเสียดายมากๆนะอ่ะ ยังไงก็ดีนะครับยังไงก็ดี เดี๋ยวเราไปชมของวันที่สิบหก นะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบหกกันต่อ นะครับ งวดนี้เราก็ผ่านนะผ่านไปก่อนถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าเข้าเข้าแต่ว่าแอดเอามาลงให้เพื่อนๆไม่ตรงเท่านั้นนะครับนะ ตอนนี้ สองตัวล่างนะสองตัวล่างสองตัวบนแอดจะคำนวณมาให้แคบที่สุดนะ อ่าแอดจะคำนวณมาให้แคบที่สุดเลย นะอย่าง อย่างที่แอดคำนวณนะ อย่างที่แอดคำนวณเนี่ย นะแอดก็จะเอาคำนวณแค่ หกตัวนี้นะ หกตัวนี้ นะหกตัวอย่าง อย่างสอง สองตัวสองตัวล่างแอดก็จะคำนวณเอาแค่หกตัวนะตัวตัวตัวล่างแอดก็จะไม่เอานะเอาแค่หกตัวนี้จากคำนวณที่นะแอดก็จะเอาแค่อ่า สามตัวนะให้ให้แคบที่สุดนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาให้บอกเพื่อนๆนะ ว่าเต็งตัวไหน เต็งตัวไหนรองตัวไหน นะสิบหกกุมภานะครับนะ เสียดายมากๆเลยนะครับเสียดายมากๆงวดนี้ นะ เสียดายมากๆเลยนะครับนะ ก็ยังไงก็ดีนะครับยังไงก็ดีเดี๋ยวเราไปชมของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบหกกันนะครับเป็นคลิปหน้านะฮะเป็นคลิปหน้านะคลิปนี้ นะก็มีประมาณนี้นะ แล้วก็ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันให้ติดตามนะให้รวยๆเฮงๆกันนะครับนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ